มาแกะข้อมูลจากเทป Japan Expo กันค่ะว่าหลังจากที่เขาปล่อยคลิปสั้น sugarsugarrune จำนวน 6 นาทีมาแล้วเนี่ย หลังจากนี้จะมีอะไรอัปเดตต่อบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ sugarsugarrune เนี่ยกำลังจะปล่อยฉบับรวมเล่มจำนวน 5 เล่มนะคะ เป็น Complete Edition ซึ่งใน 5 เล่มนี้นะคะ จะเป็นฉบับที่นำหน้าสีจากตอนที่ลงในนิตยสารเนี่ยกลับมา แล้วก็จะมีการนำภาพวาดแล้วก็เนื้อหาพิเศษที่ไม่มีใครเห็นมาก่อนเนี่ยเอามารวมเล่มด้วยนะคะ ซึ่งจะวางจำหน่ายเล่มแรกเนี่ยวันที่ 30 September นี้เองค่ะ ส่วนเรื่องการ reprint ของบงกชของเราเนี่ยก็คืออย่าไปกดดันเขาเลยนะคะทุกคนอย่าแปลว่า และอย่างที่สองนะคะ อย่างที่รู้กันว่าเขากำลังจะทำรีเมคอนิเมะซีรีส์ออกมานะคะ ซึ่งข้อมูลที่เรามีทั้งหมดตอนนี้ก็คือ เรารู้ว่าสไตล์งานที่เราจะเห็นเนี่ยก็จะเป็นแบบ 2.5D ที่เราเห็นในคลิปสั้นนะคะ รวมถึงสตูดิโอที่ทำเนี่ยคือสตูดิโอคาร่าที่ทำ Evangelion Fun fact อย่างแรกเลยนะคะ เจ้าของประธานค่ายของสตูดิโอนี้เป็นอะไร เป็นสามี <laughs> กับคนเขียน sugarsugarrune นั่นเองค่ะ มันจะออกมาไม่ดีได้อย่างไร <laughs> Fun fact อย่างที่ 2 นะคะ ในวงการแอนิเมชันเนี่ย ถ้ามันมีการแถลงการแบบนี้แล้ว มันมีตัวอย่างแอนิเมชันออกมาแบบนี้แล้วนะคะ นั่นหมายความว่า process การทำแอนิเมชันเนี่ยมันมีไประดับหนึ่งแล้วนะคะทุกคนความว่าจนถึงสิ้นปีนี้ค่ะ เรามั่นใจมากๆเลยว่าเขาจะต้อง keep แบบว่ากระแสส่วนนี้เอาไว้ นั่นหมายความว่าเราอาจจะเห็น visual ต่างๆ ปล่อยออกมา หรือว่าแม้กระทั่งประกาศวันฉายในเร็วๆนี้นะคะทุกคน ไม่เกินปีนี้แน่นอนรับประกัน 100% ปีนี้ก็รักษาสุขภาพกันให้ดีๆนะคะ นอนให้พอกินให้อิ่มออกกำลังกายบ้าง ออกไปเจอผู้คนบ้างรักษาสุขภาพจิตให้มันอยู่ได้จนถึงสิ้นปีนะคะ ถ้ามีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็จะพยายามอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังเรื่อยๆนะคะ ไงก็ฝากติดตามน้องๆด้วยนะคะ วันนี้ไปละบ๊ายบาย.